อ่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง InhalerBoy นะครับ วันนี้แล้วก็มาอยู่ในเกมเดิมเช่นเคยนะฮะ King God Castle นะครับอ่าจากตอนที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองไปนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ วิธีการหาทองแล้วก็ใช้ทองยังไงให้เกิดประสิทธิภาพที่สุดนะครับ สามารถจิ้มไปที่ขวามือบนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ส่วนในคลิปวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องเพชรกันนะฮะ ซึ่งผมจะพูดถึงสองเรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือวิธีการหาเพชรให้ได้เยอะๆนะครับอ่าวิธีแรกเลยก็คือการเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดาหรือโหมดเข้ายึดนะครับ เวลาเล่นไปเรื่อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะปลดล็อกระดับความยากไปเรื่อยๆใช่ไหมครับอ่าก็จะได้รางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคัมภีร์จะเป็น Energy แล้วก็รวมถึงสิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้ด้วยนะครับ ก็คือเพชรนั่นเองนะครับอ่าถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็เป็นช่องทางแรกๆเลยนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถหาเพชรได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในเกมนี้นะฮะอ่าวิธีที่สองนะครับก็คือการบรรลุความสำเร็จนั่นเองนะครับ ซึ่งไอความสำเร็จเนี่ยมันก็มีภารกิจมากมายนะฮะหลายอย่าง เช่นบรรลุเลเวลปราสาทเคลียร์ chapter หนึ่ง chapter สองก็คือผ่านด่านมาเรื่อยๆนะครับ หรือแม้กระทั่งสำเร็จการป้องกันนะครับ ก็คือเล่นให้จบด่านนั่นเองนะก็จะได้เพชรมานั่นเองนะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะครับอ่าวิธีที่สามนะครับก็คือการทำภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจเนี่ยมันจะรีทุกๆวันนะครับ ตอนสี่ทุ่มนะฮะอ่าเห็นมันได้ภารกิจหนึ่งได้เพชรสองเพชรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าเราทำทุกๆวันเนี่ยมันก็ได้วันละห้าเพชรหกเพชรเจ็ดเพชรไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเพชรเนี่ยมันก็ได้จำนวนเนี่ยไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมอ่าส่วนวิธีถัดมานะครับก็คือการแลกเพชรนั่นเองนะครับ เราสามารถแลกเพชรได้จากกิจกรรมณช่วงเวลานั้นๆนะครับ เราเอาเหรียญกิจกรรมเนี่ยมาแลกได้นะครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ ผมแนะนำให้แลกเป็น skin limited ดีกว่านะครับ แต่ถ้าหากใครร้อนเพชรเนี่ยผมก็ห้ามอะไรไม่ได้นะฮะ สามารถแลกได้เลยนะครับ ก็อย่างน้อยก็น่าจะคุ้มกว่าทองนะครับอ่าวิธีสุดท้ายนะครับ มีกันทุกเกมครับผมก็คือการเติมนั่นเองฮะ ก็เพื่อนๆถ้าร้อนเพชรเนี่ยก็จัดเลยครับผม มีเงินก็ซื้อได้เลยครับ มันก็มีแพ็คที่คุ้มอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่รีบเนี่ยเป็นสายฟรีนะครับ อย่างผมเนี่ยก็สามารถดองสามารถสะสมเพชรไปเรื่อยๆได้นะครับ ผมไม่รีบร้อนอะไรอยู่แล้วนะฮะอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการหาเพชรนะฮะอ่าส่วนต่อไปเป็นส่วนสำคัญมากๆเช่นกันนะครับ วิธีการใช้เพชรยังไงให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ใช้ยังไงให้คุ้มที่สุดนะฮะวิธีแรกเลยเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ มาที่ร้านค้าพิเศษนะครับผม ร้านค้าพิเศษเนี่ยจะรีทุกๆประมาณ สามสี่ วันนะฮะ ซึ่งของที่ร้านค้าพิเศษรี refresh มาเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อทุกทุกครั้งเลยนะครับ ไอ้เจ้าสินค้าที่ใช้เพชรซื้อได้นะครับ อย่างเช่นรอบนี้นะฮะ เป็นเหรียญ skin ราคาพิเศษนะครับ เพื่อนๆสามารถซื้อได้เลยครับ คุ้มนะฮะ อ่า ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับผม อ่า ส่วนวิธีใช้เพชรที่สองนะครับ ก็คือร้านค้ารายวันนะครับ อ่า เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าร้านค้านี้เนี่ยปกติมันก็มีแต่เศษฮีโร่กับหนังสือประสบการณ์นะฮะ ใช้แต่เหรียญเหรียญทองซื้อใช่ไหมครับ แต่ว่ามันมีโอกาสนะครับที่มันจะ refresh เจอฮีโร่นะครับ เป็นตัวนะฮะ สามารถใช้เพชรซื้อได้นะครับ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพชรนะครับ ซึ่งเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปสุ่มอัญเชิญมาเลยนะฮะ ถ้าฮีโร่ตัวไหนเนี่ยมันน่าปั้นหรือว่ามันคุ้มที่จะซื้อมานะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพชรเนี่ยไม่แพงนะครับ ซื้อได้เลยฮะ อ่า ผมก็จะ refresh ไปนะครับ เผื่อจะเจอนะครับอ่า นี่ไงครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ โอ้โห ผมโชคดีมากเลยนะครับที่เจอ ผมพยายามจะหาฮีโร่ใหม่ๆอยู่พอดีเลยนะครับ ขาดแค่สองตัวนะ ผมจะได้ทำ tier list นะครับ หรือว่าจัดอันดับฮีโร่น่าใช้นะฮะ อ่า ตอนนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับ อ่า ได้ฮีโร่ใหม่มานะครับ ไลก้ามนุษย์หมาป่าของเราเองนะฮะอ่า ก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆเสมอนะครับว่าพยายามมา refresh ร้านค้ารายวันทุกวันนะครับ ทุก ทุกครั้งที่มีโอกาสนะครับ สาม สามครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ซื้อสมุดประสบการณ์นะฮะ อ่า ขออภัยหนังสือประสบการณ์นะครับ ทุกครั้งที่รีนะฮะ มันจะมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอนครับ ส่วนชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อทุกอันก็ได้นะครับ แต่ว่าผมพยายามจะซื้อทุกอันนะครับ เพื่อเอาไปอัปเกรดฮีโร่มารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ อ่า refresh รอบสุดท้ายแล้วนะครับอ่านอกจากวิธีใช้เพชรให้คุ้มนะครับ ก็ยังมีวิธีใช้เพชรอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือแบบทั่วไปนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ก็คือการเอามาสุ่มสมบัติกับการเอามาสุ่มฮีโร่นะครับ ซึ่งมันจะมีแจกคัมภีร์ฟรีหรือกุญแจฟรีอยู่ตลอดนะครับ ให้เพื่อนๆสะสมไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าวันนี้เราจะมาเปิดหนังสืออัญเชิญของพระเจ้านะครับ สี่รอบนะฮะ เผื่อจะได้ฮีโร่ใหม่นะครับ ผมจะได้ทำ tier list คลิปต่อไปเลยนะครับผม อ่า เพื่อนๆก็อวยพรให้ผมได้ฮีโร่ใหม่ด้วยนะครับ เออ เกลือนะครับผม อ่า ถ้ายังไม่ครบสี่คัมภีร์นะฮะ ก็พยายามอย่าเพิ่งกดสุ่มนะครับ อ่า เพื่อนๆสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ เวลาเรา สุ่มคัมภีร์เนี่ยครบสี่ครั้งนะครับ ของรางวัลเนี่ยมันจะออกมาคูณสองนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆดูตรงนี้ให้ดีๆนะครับ พอยที่สะสมจากการซื้อเนี่ยจะถูกรีเซ็ตทุกวันนะครับ ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆสุ่มวันละครั้งสองครั้งหรือสามครั้งนะครับ ไม่ครบสี่ครั้งนะครับ มันจะไม่สะสมนะฮะ วันต่อมามันก็จะรีเซ็ตใหม่นะครับ ผมก็เลยแนะนำว่าให้เก็บสะสมคัมภีร์ครบสี่ครั้งก่อนนะครับ ค่อยมาสุ่มทีเดียวนะครับ มันจะได้ออกเป็นคูณสองนะครับ เช่นเดียวกับสมบัตินะครับ หลักการเดียวกันนะครับผม อ่า ส่วนวิธีใช้เพชร วิธีต่อไปนะครับ ก็คือ การใช้เพชรซื้อ skin ฮีโร่นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้เหรียญซื้อ อ่า เราสามารถใช้เหรียญ skin ซื้อ skin ฮีโร่ได้นะครับ อ่า อย่างเช่นที่ผมซื้อ skin ฮี อ่า ซื้อเหรียญ skin ฮีโร่มาเมื่อกี้นะครับ ผมก็สามารถมานี่นะฮะ ซื้อได้เลยนะครับ นี่ผมก็ได้ skin มาแล้วนะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างครับกับคลิปวิธีการหาเพชร แล้วก็ใช้เพชรให้คุ้มแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดวันนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เข้าใจหรือว่างงตรงไหนนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็หากผมพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดข้อมูลไม่ครบถ้วนตรงไหนนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเกมนี้มากนะครับ พยายามจะ บอกข้อมูลที่ผมรู้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ พยายามแบ่งปันข้อมูลกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งติ่งติ่ง ด้วย กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ